พาทัวร์ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกันที่โครงการ Ladda Plus ค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอโซนนี้เลยทำเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ หรือเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ได้เลย มุมตรงข้ามค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว มีที่วางตู้เย็นนะคะ อ่างล้างมือค่ะ และยังมีเตาไฟฟ้ากับที่ดูดควันมาให้พร้อมเลยค่ะ ติดกับห้องครัวนะคะ เราจะเดินมาดูในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นที่มีพื้นที่กว้างมากๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ด้านนี้ก็วางทีวีได้ด้วยค่ะ แถมยังวางของตกแต่งตรงนี้ก็ได้นะ ไปดูระเบียงกันค่ะ ที่นี่ประตูระเบียงเป็นแบบสไลด์นะคะ เปิดออกมาเนี่ยจะเห็นวิวกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ วิวตรงนี้มองไปเห็นทะเลด้านนู้นด้วยนะ ใครที่ชอบทะเลเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันก่อนดีกว่าค่ะ ห้องนอนนะคะมาพร้อมด้วยกัน 2 ห้องนอน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะ มาพร้อมฐานเตียงนะคะ ประมาณ 3 ฟุต มีเคาน์เตอร์หัวเตียงมาให้ด้วย และยังมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่กับกระจกเต็มบานมาให้แบบนี้เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีชั้นวางทีวีที่จะทำเป็นโต๊ะนั่งอ่านหนังสือก็ได้ด้วยค่ะ ฝั่งตรงข้ามห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ได้ทั้งแขกและก็เจ้าของบ้านเลยค่ะ ถัดมานะคะไฮไลท์ของเราก็จะเป็นในส่วนของห้อง master bedroom ที่ได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย และแถมยังติดกับกระจกบานใหญ่มากๆที่มองไปแล้วยังเห็นวิว และยังมีระเบียงตรงนี้ด้วยนะคะ และห้องนี้ค่ะก็ยังมีในส่วนของ walk-in closet ที่จะถูกใจสาวๆด้วย มาพร้อม walk-in closet นะคะตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ มีกระจกมาให้เต็มตัว และด้านในค่ะ ยังมาพร้อมกับอ่างอาบน้ำนะคะ ขนาด 1 คนสามารถนอนแช่ได้เลยค่ะ และยังมีกระจกหน้าต่างตรงนี้อีกให้สามารถรับลมได้ จะบอกว่าอยู่ที่คอนโดโครงการ Ladda Plus เนี่ยไม่เหมือนอยู่คอนโดเลยนะคะ ความรู้สึกเหมือนอยู่โรงแรมมากกว่าค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาออกแบบตกแต่งมาให้เรารู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนตลอดเวลาเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ห้อง 2 ห้องนอนนะคะ ขนาดเริ่มต้นที่ 80 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นแค่ 5.6 ล้านเท่านั้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืม walk in เข้ามาชมโครงการกันนะคะ